สวัสดีครับพบกับผมเอ็มนะครับ เครื่องที่อยู่ตรงหน้าของเราเครื่องนี้ก็คือ VISACREM OTTIMA 2G จากประเทศสเปนครับ ภายนอกก็ดูสวยงามนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูสเปคคร่าวๆกันนะครับ ว่าเครื่องนี้มีอะไรบ้างครับ ไปดูกันเลยครับ วัสดุนะครับ โครงสร้างของเขาเนี่ยทำขึ้นด้วยจากสแตนเลสขัดมาพร้อมด้วยหัวชงจำนวน 2 หัวชงด้วยกัน ต่อมาก็จะมีท่อ steam นะครับ 2 ท่อ ท่อน้ำร้อน 1 ท่อ ส่วนของปุ่มชงนั้นเนี่ยจะสามารถตั้งระดับน้ำได้ทั้งหมด 4 ปุ่มด้วยกันนะครับ แล้วก็มี 1 ปุ่มที่เป็นปุ่ม manual วัสดุหม้อต้มของตัวนี้ก็จะทำด้วยวัสดุทองแดง ขนาดของหม้อต้มจะอยู่ที่ 11.5 ลิตรนั่นเอง กำลังไฟนะครับที่ใช้จะอยู่ที่ 220 โวลต์นะครับ แล้วก็พลังงานที่ใช้สำหรับเครื่องนี้จะอยู่ที่ 2,700 วัตต์ครับ แรงดันของตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ 8-10 บาร์นะครับ ต่อมามาที่น้ำหนักของเจ้าตัวนี้กันบ้างนะครับ น้ำหนักโดยรวมของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 49 กิโลกรัมนะครับ ส่วนขนาดนะครับ อย่างเช่นความกว้างความยาวความสูงนะครับ จะอยู่ที่ 420 นะครับ คูณ 710 คูณ 520 ครับผม ซึ่งหน่วยตัวนี้จะเป็นมิลลิเมตรนะครับ อันนี้ก็สำหรับใครที่ จะวัดขนาดหรือว่าอยากทราบขนาดก็สามารถดูได้จากตรงนี้ได้นะครับ และเจ้าตัวนี้นะครับก็ยังมีโปรแกรมนะครับล้างหัวชงอัตโนมัติด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไป test shot แล้วก็ steam นมให้ดูกันนะครับ ถึงประสิทธิภาพของตัวเครื่องนี้ครับ คุณภาพนะครับของการสกัดช็อตและก็การ steam นม ถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวครับ เครื่องชง VISACREM OTTIMA 2G ตัวนี้นะครับ เหมาะสำหรับร้านเล็กจนไปถึงร้านใหญ่เลยนะครับ เพราะว่าชงได้ตั้งแต่ 200-300 แก้วต่อวันเนี่ยยังไงก็ไหวนะครับ หากใครสนใจนะครับ ติดต่อได้ที่ caffacoffeemaker ได้ทุกช่องทางเลยนะครับ